เป็นอีกครั้งของ Wealthy ดี ไอ วาย ค่ะ ที่เรามีโอกาสได้มาพูดคุยกับผู้คนในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ว่าท่านนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบหาเงินชอบเก็บเงินมาตั้งแต่เด็กเลย จนกระทั่งพออายุ ยี่สิบหก เนี่ยมี Big Investment ให้ตัวเองด้วยการทำ Service Apartment วันนี้เราอยู่กับคุณพีรพงษ์จรูญเอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณการครับ
โอ้โหวันนี้บุกมาถึง Knightsbridge เลยนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการของ Origin ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีกี่โครงการนะตอนนี้ทั้งหมด
อ่าตอนนี้เปิดมาแล้วแปดโครงการครับ
อืม
ครับ
แปดโครงการ แต่ว่าน่าสนใจตรงที่โฟกัสตรงแถว
ฮะ บางนาแบริ่งครับสมุทรปราการ
Bearing อืม ทำไมเลือกแถวนี้คะเนี่ย
ครับก็เอ่อจริงๆก็มีมีแลนด์แบงก์อยู่แถวนี้นะครับแล้วก็เอ่อเรามองว่าความเจริญของแถวนี้เนี่ยมันจะมีอัตราการขยายตัวสูงนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เอ่อที่ผ่านมาก็เป็นอย่างที่เรา plan ไว้นะครับครับ
ค่ะ แผนไว้คือ
ก็คิดว่าไว้ว่ามันจะเอ่อโตโตค่อนข้างสูงโตแน่
โตแน่ ย่านนี้โตแน่
<laughs> ใช่
ใช่ไหมมาแน่มาตามรถไฟฟ้า
ฮะย่านนี้มาแน่ ใช่ใช่ใช่ฮะ
อืม ก็เกาะมาเลย เกาะรถไฟฟ้ามาเลย
ฮะ ฮะแล้วมันก็มาจริงๆฮะแล้วก็มามาค่อนข้างดีตอบรับดีมากนะครับ
อืม อืม
โดยเฉพาะเอ่อช่วงที่มีวิกฤตอุทกภัยนะครับเราก็เอ่อโชคดีนะครับมาอยู่ในโซนที่เอ่อเป็น
อืม
recommend ที่น้ำไม่ท่วม
อืม
มันจะมีตอนนี้มี recommend จาก research อยู่ประมาณ สามสี่โซน
ค่ะ
จะเป็นบางนาแบริ่งศรีนครินทร์แล้วก็โซนลุมพินี
อืม
สวนลุมอะไรแถวๆนั้น
อืม
ครับ
อ่า
ก็เป็นว่าเราก็ได้ได้ advantage จากช่วงนั้น
ค่ะ
ครับขายดี
อืม
ฮะ
ก็ใครสนใจแถวบางนงบางนานะแบริ่งก็มาดูได้
ฮะ
มีหลายโครงการค่ะ เจ็ดแปดโครงการใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้มาเข้าเรื่องส่วนตัวกันบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
การปูไปแล้วเมื่อกี้ว่า
ฮะ
โอ้โห ชอบเก็บเงิน ชอบหาเงินตั้งแต่เด็ก
ฮะ ฮะ
ทำมันมายังไงฮะตรงนี้ หมายถึงพ่อแม่ หรือว่าโตขึ้นมาฉันก็ชอบเก็บเงินแล้วอะไรแบบเนี้ย
เป็น <laughs> ฮะ ก็ก็เป็นเองครับพอดีเอ่อมีมีพี่ชายกับน้องสาวเขาก็ไม่ได้เป็นพ่อแม่ก็ไม่ได้ เอ่อปลูกฝังมากมายอะไรเงี้ยฮะฮะเราคือเราชอบตัวเลขแล้วเราก็เอ่อคือเราเหมือนตอนเด็กๆเนี่ย
อืม
เอ่อเด็กๆเขาก็ไปเล่นนู่นนี่กันเราก็ชอบแบบเอ๊ะทำไงเราจะมีเอ่อนับเหรียญนับเหรียญในในกระปุกออมสินก่อนตอนเด็กๆเลยตอนนั้นยังเปิดบัญชีไม่ได้
ชอบเก็บเงิน ส่อแววรวยเลยนะเนี่ย ชอบแบบเด็กคนอื่นเล่นของเล่นอันนี้ชอบนับเหรียญ
ฮะ ฮะ ใช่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 ชอบนับแล้วก็เอ่อชอบเล่นเกมเศรษฐีถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเกมเศรษฐีเล่นกันใช่มันจะซื้อที่ดินซื้อโฉนด
ใช่ ซื้อที่ดินอ่า
สร้างสร้างโรงแรมให้คนมาพักอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห
ฮะ ฮะ
อ่ะ
มันคงคงคงเป็น DNA ข้างใน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
คือต้องบอกว่าชอบมาแต่ไหนแต่ไรอืม
ใช่ใช่ฮะ
อะไรอย่างนั้นก็เริ่มเก็บพี่น้องก็ใช้ไปฉันเก็บอะไรอย่างนี้ป่ะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
อืม
เราก็จะซื้อของเล่นน้อยเอ่อทานพวกอะไรเราก็แบบไม่ค่อยฟุ่มเฟือยเราก็เก็บแล้วก็เอ่อเอาไปพอโตไปฝากบัญชีได้เราก็ไปฝากแบงก์
อืม อืม
แตะองค์แตะเอียเนี่ยเราก็เอาไปเก็บเกือบหมดแหละใช้นิดเดียว
อืม เออแปลกเนอะการสัมภาษณ์หลายคนแล้วเป็นอย่างนี้คนชอบเก็บก็เก็บอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนคนไม่รู้จักเก็บก็ยังไงก็ไม่รู้จักเก็บแต่คนชอบเก็บมันจะเป็นอย่างเงี้ยการเห็นอืม
ฮะ มันก็กลายเป็นว่าเป็นนิสัยกลายเป็นไปก็คือเก็บแล้วก็ใช้น้อยทุกวันนี้ก็ยังทานข้าวธรรมดาแบบอืมทุกอย่างธรรมดาหมดครับ
ค่ะ เป็นอย่างนั้นอยู่ อืม
ครับ
อ๋ออ่ะ
ทานข้าวแกง
เขาเรียกเป็น DNA ความรวย <laughs> ที่แบบว่า
<laughs> ฮะ
อ่ะก็ก็เลยกลายเป็นคนที่เก็บเงินได้เร็ว
ฮะ ครับ ครับครับ
ถึงได้สร้างโปรเจกต์อะไรที่แบบได้เร็ว
ใช่ครับใช่ครับ ก็เออแล้วพอเราเก็บเงินได้เราก็พยายามเอ่อบริหารเงินตอนแรกตอนเด็กๆไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าเออเราเราเป็นเด็กเราไปฝากแบงก์เราได้ดอกเบี้ยพอใจละนะครับพอเริ่มมีความรู้หน่อยก็เอ๊ะดอกเบี้ยเนี่ยมันได้น้อยมากเลยนะการมีเงินอยู่ในธนาคารเนี่ยมันกลายเป็นว่าเงินเรามันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆพยายามหาวิธีลงทุน
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับก็ซื้อที่ดินก่อน ครับ
แล้วซื้อที่ดินก่อนจะทำ service apartment นะคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับก็ซื้อซื้อแบบแปลงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ
ไอ้ big investment มันก็โอเคพอพอเราตามมาใช่ใช่ก็ซื้อบ้านซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆครับ
ตามมา เอออืม โอ้แปลกเนาะคือพอเริ่มมีเงินปุ๊บนึกถึงที่ดินก่อนเลย ชีวิตมาแนวนี้มาก
อ่าใช่ใช่มันมันเป็นเพราะเกมเศรษฐีแน่เลย
<laughs> เพราะเกมเศรษฐีอิทธิพลจากเกมเศรษฐีใช่ไหมคะ
<laughs> ฮะฮะ
ที่ดินผืนแรกที่ซื้อเองนี่ย่านไหนอะไรไงคะ
ก็สุดท้ายมันก็กลายเป็นตัวที่สร้าง service apartment นั่นแหละครับ
อืม
ครับก็ย่านอ่าเป็นตรงประชาชื่นธุรกิจบัณฑิต
อืม อืม ทำไมถึงคิดทำ service apartment คะที่บ้านทำมาก่อนหรือว่า
เอ่อที่บ้านทำธุรกิจหลายหลายอย่างครับแล้วก็เอ่อหลังๆมาก็มีซื้อขายที่ดินบ้างแล้วก็อืมพอเราโตมาเราก็ไม่ค่อยไปยุ่งด้วยเราก็ทำของเราเองเล็กๆน้อยๆฮะ
อืม อืม อืมค่ะ
ฮะคราวนี้เอ่อเริ่ม service apartment เพราะอะไรคือมันจะมีแต่คนบอกกันพวกพอดีเอ่อพอดีภรรยาเนี่ยเขาทำงานธนาคาร
ค่ะ ค่ะ
ฮะบอกกันว่าโอเคเรียวรวยมาก็ไปทำ
ไปกู้
<laughs> รวยมาก็ไปทำอพาร์ตเมนต์นะจะได้มีเก็บกินไว้เอ่อช่วยลูกช่วยหลานนานๆเออ
เสือนอนกินใช่ไหม
ฮะแต่หารู้ไหมว่าเอ่อถ้าทำตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยที่เรายังไม่ไม่ค่อยพร้อมมากคืออพาร์ตเมนต์ต้องเป็นคนที่มีเงินเหลือเพราะไปทำเช่าใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เช่านี่มันเป็น long term investment กลายเป็นว่าเราไปที่อ่านทำก่อนเวลาอันควร
อืม เออเออ
มันก็เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะเสร็จเสร็จมาเสร็จมันก็ต้องบริหารคนเช่าค่าเช่าบางเดือนก็พอส่งแบงก์บ้างไม่พอส่งแบงก์มันก็ต้องเติมเงินเอง
อืม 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 คือคือปลีกย่อยมันเยอะเหมือนกันเนาะอพาร์ตเมนต์
พอเรา ใช่ใช่เอ่อถ้าถ้ายังไม่ strong เรื่องเรื่อง financing มากๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทำเช่าฮะ
ค่ะ อ่าอื
แต่ไปทำเป็นโปรเจกต์เป็นเรื่องเป็นราวมันก็ลำบากหน่อยครับ
ม อืม
ก็ก็เลยว่าโอเคไปลองของขมตั้งแต่แรก
ค่ะ
ฮะไม่ได้กินของหวานก่อน
อ๋อน้องของขมเราเรียกกันว่าของขมใช่ไหม
ก็เลย ฮะฮะก็สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้แหละโอเคมันก็
ค่ะ
ได้ทำให้เราได้ได้เก็บเงินเก็บทองทุกบาทตอนนั้นเนี่ย
อืม
มันต้องเข้าเข้าตัวโปรเจกต์หมดเลย
อืม
ฮะเพราะเราก็ไม่ได้เอาเงินที่บ้านมาทำเรากู้เงินแบงก์เองทำเองทุกอย่าง
อืม
ครับ
จากตอนตอนนี้ยังอยู่ไหมคะเนี่ยอพาร์ตเมนต์นี้
เพิ่งขายไป
เพิ่งหายไป
ครับไม่ค่อยได้ไปดูเลย
จากของขมปัจจุบันมาเป็นของหวานไหมคะเนี่ยคอนโดหลายๆที่นี่ของหวานไหม
อ่าอ่าอ่าก็ทำทำขายมันดูจะหมุนรอบได้ง่ายกว่าครับครับเพราะว่า
อืม อืม
เงินก้อนมันก็จะเข้ามาไวกว่าใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
อพาร์ตเมนต์นี่มันต้องรอคืนทุน
อืม
คืนทุนถึงจะได้กำไร
อืม
เป็นเรื่องไปแล้ว
ค่ะคือแต่ถือว่าถ้าเป็นลงทุนหลักๆนี่ตอนนี้ลงทุนในพวกอสังหาริมทรัพย์เลยป่ะคะ
ก็ทำเป็นบริษัทขึ้นมานะครับก็บริษัทเดิมที่ผมทำเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ก็ใช้ชื่อ
อืม
La Vie en Rose
อืม
อันนี้ก็ทำมา เจ็ดแปดปีแล้วนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมก็ตั้งบริษัทมาชื่อ
ค่ะ
Origin Property ตอนนี้ก็ทำมาสักสี่ปีห้าปีแล้วนะครับ
อืม อืม
ก็เริ่มจากซื้อที่ดินก่อนนะครับแล้วก็มี timing right time มีเวลาที่เหมาะสม
อืมอืม
นะครับแล้วก็ โอเคคราวนี้เป็น investment ที่โอเคถึงมันจะดูว่า หวานไม่หวานเนี่ยมันก็ไม่ไม่ใช่ง่ายนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าทำแล้วขายได้ไหมนะครับ
ค่ะ อ่าอืม
พอดี จังหวะมันโอเคเราทำ โปรเจกต์แรกตอนก่อนรถไฟฟ้าแบริ่งจะเปิดแล้วก็เสร็จเนี่ยตอนที่รถไฟฟ้าเขาเปิดพอดี
อ
ครับมันืก็มี
ม
คนตอบรับดีเพราะเป็นโปรเจกต์พร้อมอยู่แล้วก็ได้ใช้รถไฟฟ้าเลย
ค่ะ
แล้วขายในราคาที่เป็นก่อนรถไฟฟ้าเสร็จ
อ่า
ฮะ
เอ๊ะอย่างนี้คนทำนี้ต้องอ่านอ่านอ่านแนวเรียกอ่านเกมไหมคะว่าเพราะว่าตอนมาทำที่นี่ปุ๊บตอนนั้นยังมีแค่อ่อนนุชถูกไหมคะแต่ตอนนั้นทราบแล้วว่ารถไฟฟ้าจะมาถึงนี่
ฮะ ใช่ใช่ ฮะ ฮะ ใช่
อื
ก็ต้องต้อง
ม
เล็งหน่อยนึง
เล็งหน่อยเล็งเป้า
เออต้องเล็งด้วยเกรงด้วย <laughs> เกรงด้วยเกรงด้วยนะฮะฮะฮะก็
<laughs> เออค่ะอ่า
ฮะก็ก็ผมผมมองว่าตรงแบริ่งเนี่ยมันน่าจะคล้ายๆอ่อนนุชนะครับด้วยความที่มันเป็นสถานีสุดท้ายแล้วก็เป็นส่วนต่อขยายสายสุขุมวิทซึ่งสุขุมวิทเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีลูกค้าที่เป็นทั้งทางชาวไทยต่างชาติทุกรูปแบบเลย
อืม อืม
คนก็ต้องการมาใช้ Facility ของสุขุมวิทกันเพราะมันมีทั้งห้างมีร้านอาหารมีแหล่งไลฟ์สไตล์
อืม อืม
ที่น่าสนใจเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ก็พอขยายมาตรงแบริ่งบางนาแบริ่งเนี่ยเราก็มองว่าเอ้ตรงนี้เนี่ยเอ้มันยิ่งดีไปใหญ่ว่า มันมี location demand มันก็พร้อมอยู่แล้วเพราะว่าคนบางนาแบริ่งสมุทรปราการหรือว่าไปทางบางนาตราดชลบุรีเนี่ยพวกนี้เขารายได้เขาสูงมีกำลังซื้อกระเป๋าหนักเอางี้เดียว
ค่ะ อืม อืมอืม
<laughs> ฮะก็รายได้ตรงนี้เนี่ย top four ของประเทศก็อยู่ตรงนี้
อืม
นะครับ รายได้ของจังหวัดที่ที่มากที่สุดก็โอเคกรุงเทพ
อืม
อันดับสองตัวนี้เป็นสมุทรปราการเท่าที่ข้อมูลที่ผมมีตอนปีห้าสามนะครับแล้วก็อันดับสามเนี่ยเป็นระยองอันดับสี่เป็นชลบุรี
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ตรงแยกบางนาเองเนี่ยมันก็เป็นส่วนเชื่อมกันระหว่างจังหวัดกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการ
อืม
นะครับ
อืม
ลูกค้าผมมียาวไปจนถึงอมตะนคร
โอ้
ถ้าทางสมุทรปราการก็ยาวไปจนถึงปากน้ำบางปู
ค่ะจริงๆก่อนจะไปพูดถึงรายละเอียดว่าเรื่องของการลงทุนส่วนบุคคลของคุณพีรพงศ์นะคะ
ครับ
อยากถามอันนี้กันอยากถามส่วนตัวนิดนึงคือไอ้แฟชั่นซื้อคอนโดปล่อยเช่าเนี่ย นาทีนี้มันยังไปได้ไหมถ้าคนจะซื้อแล้วแบบอย่างสมมติการคิดโอ้วันนี้คุยหมดละ
อ่า ฮะ
อยากซื้อสักห้องไว้ปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ก็ก็ฝากให้ดูเป็น ทำเลที่เราไปซื้อแล้วไม่เราไปในช่วงต้น
อืม
อย่าซื้อแพง
อืม
ใช่ไหมครับเหมือนหุ้นน่ะ
อืม
ถ้าเราซื้อแพงไปเนี่ยผลตอบแทนมันก็น้อยก็คือ
ค่ะ
dividend มันน้อยหุ้นถ้าเราซื้อแพงพอหารต่อราคาที่เราซื้อเนี่ยคนอื่นเขาได้ได้
อืม
return เยอะเราได้ return น้อยเพราะเราซื้อตอนแพงแล้วเพราะนั้นเนี่ย
อืม
การที่จะซื้อราคาไม่แพงได้เนี่ยมันก็ต้องไปในย่านใหม่ๆนะครับที่เขาเพิ่งไปลงกันมีต้นทุนที่ดินในราคาที่ไม่แพงมาก
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ผมก็พยายาม บอกน้องๆทีมงาน Sales and Marketing เราเนี่ยโอเคย่านที่เรามาทำเนี่ยมันเป็นเป็นย่านที่ Product คอนโดมันเพิ่งมานะนะครับแล้วก็ต้นทุนที่ดินที่เรามี
ค่ะ
Land Bank อยู่หรือว่าเราซื้อใหม่เนี่ยมันไม่สูงนะ
อืม
เราขายไม่ต้องแพงมาก
อืม
นะครับแล้วก็ให้ลูกค้าไปซื้อไป สักพักหนึ่งขายต่อก็ยังมีกำไร
อืม
ช่วงระหว่างทางก็มีค่าเช่านะครับ
อืมอืม
ค่าเช่าแถวนี้ได้เยอะได้ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ผมมอง
ได้เยอะกว่าในเมืองได้เยอะกว่าในเมืองเหรอะคะ
อ่าฮะใช่ครับในเมืองนี้ได้ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมมองว่าอ่ามันก็จะมีย่านทางอ่าอุดอ่อนนุชแบริ่งแล้วก็ย่านที่เป็นตากสินบางหว่าช่วงนั้นมันก็มีออฟฟิศที่
อืม
คนไปไปเช่าอยู่ตากสินบางหว่าแต่ว่าดิ่งเข้ามาตรงสาทรเพราะใช้
อืม
บี ที เอส เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ก็จะดูดีกว่า
ค่ะ
ส่วนในตัว เส้นเส้นไอตัวใต้ดินพวกนี้มันวิ่งเป็นวงกลมมันก็
อืม
มันเจาะทำเลที่เป็นทำเลที่แพงอยู่แล้วนะครับพระรามเก้า
อืม
ตรงสามย่านหรืออะไรตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
เป็นเป็นเหมือนก้างปลาที่มาจากนอกเมืองวิ่งเข้าในเมืองนะครับมันก็เลยโอเคถ้ามองความโดดเด่นเนี่ย
อืมอืม
ของสถานีที่ใช้แล้วมีรถไฟฟ้าเปิดแล้วให้บริการแล้วเนี่ยบางนาแบริ่งอ่อนนุชแบริ่งหรือว่าตากสินบางหว่าก็ดูดี
อืม
ฮะ
ค่ะ
ตากสินเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปจับสถานีปลายทางหน่อยนึง
อืมไปฝั่งนู้นเลย
ครับ โพธินิมิตรที่เพิ่งเปิดใช้อันนี้ไปได้ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ อืม
มันก็ยังไม่แพงมากถ้าถ้าจับตรงวงเวียนใหญ่กับตากสินเองเนี่ยตอนนี้มันแพงแล้ว
อืม
ครับ
อืม
ฮะมันก็มีโอเคมีสายสีม่วงใช่ไหมครับที่ ที่อยู่ฝั่งนนทบุรีมันก็ค่อนข้างเยอะช่วงนี้ supply เยอะ
แสดงว่า
นี่ก็ต้องระวัง
developer เองก็ต้องคอยสแกนหาที่ใหม่ๆที่ที่
ใช่ใช่
ความเจริญ
ฮะ ฮะ
ล้อตามไปคนจะซื้อคอนโดปล่อยเช่าหรือเก็งกำไรก็ต้อง
ฮะ ใช่ใช่
ทำกันบ้านน้อยไม่ไม่ไม่แพ้กันใช่ไหมคะอ่า
ต้องทำกันบ้านต้องทำกันบ้านใช่ครับครับ ฮะผมว่าดูดูตรงนี้มันก็จะมีมี growth ของมันเราไปทำ return จากการเช่ามันก็ได้ อ่ากำไรเยอะกว่า
ค่ะ
ครับ
อ่า แหมเป็นคนอสังหาที่เรารู้เรื่องของอสังหาไป น้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนอสังหาที่ไม่ได้ลงทุนเฉพาะอสังหาค่ะ มีทั้งหุ้นมีทั้งทองไม่รู้มีอย่างอื่นด้วยอีกหรือเปล่า เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับคุณพีรพงศ์กันต่อค่ะ
พร้อมแล้ว มหกรรมปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบการแข่งขันระดับภูมิภาคทั้งภาคกลาง เหนือ อีสาน และใต้ เริ่มแข่งขันรอบคัดเลือกภาคเหนือ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนนี้ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว จังหวัดเชียงใหม่ มาร่วมคว้าสิทธิ์การเป็นแชมป์ประจำภูมิภาค เพื่อช่วงชิงสุดยอดแชมป์ระดับประเทศประจำปีนี้ สนใจโทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิฟหมากรุกไทย ดอท คอม ศึกครั้งนี้รอคุณอยู่
แรงบันดาลใจเริ่มต้นที่นี่ ทุกดีไซน์สวยมีระดับ ทุกฟังก์ชันล้ำ ทุกรายละเอียดสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ แรงบันดาลใจครั้งใหม่มาถึงแล้ว The Inspiration ล่าสุดจาก Electrolux Thinking of you.
ผมเลือกสินเชื่อธุรกิจสามเท่าสามก๊อกของ ที เอ็ม บี นู่นครับ ก๊อกแรกวงเงินสูงสุดสามเท่าของหลักประกันก๊อกสองให้เพิ่ม
ทำไงดีคะ ต้องสั่งของด่วน
เงินฉุกเฉินได้ในสามวัน
เบียดกันขนาดเนี้ยเมื่อไหร่จะขยายร้าน
ก๊อกสามให้เพิ่มอีกเพื่อขยาย อยากได้สามก๊อกไม่ต้องมาที่นี่นะครับแค่ใช้ ที เอ็ม บี เป็นประจำให้เยอะให้ฉุกเฉินให้ขยายสินเชื่อธุรกิจสามเท่าสามก๊อก ที เอ็ม บี make the difference.
ห้าล้านความสุข ห้าล้านความมั่นใจ Toyota Full Hybrid ฉลองยอดขาย ห้า ล้านคันทั่วโลก มอบข้อเสนออัตราดอกเบี้ยสุดพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
อยากเป็นนักบริหารค่ะ
พวกเราจึงเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยเนชั่น เพราะที่นี่ได้ทำงานจริงกับทีมงานมืออาชีพ
สอนให้คิด วิเคราะห์ วางแผน และนำเสนองานแบบนักบริหาร
ได้เรียนรู้ศึกษาเท่าทันการเปลี่ยนแปลงของโลกธุรกิจสมัยใหม่
เรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าพวกเราไม่ได้เรียนที่นี่
เกริ่นไปแล้วนะคะว่าคุณพีรพงษ์เนี่ยเป็นคนอสังหาที่ไม่ได้ลงทุนเฉพาะอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นค่ะแต่ว่าจะลงทุนอะไรเดี๋ยวไปคุยกับเขาดีกว่าตกลงว่าในพอร์ตนี้พอแบร์มาแล้วมีอะไรบ้างคะตอนนี้ที่ลงทุนอยู่
ฮะจริงๆ main เลยเนี่ยเราเรากำลังสร้าง
ค่ะ
Origin อยู่นะครับก็
อืม
จะ ค่อนข้าง contribute มาที่ Origin เนี่ยเกือบทั้งพอร์ตละนะครับตอนนี้เรากำลังทำบริษัท
อืม
ปรับสเกลแล้วก็เพิ่ม volume นะครับของ Origin Property เองปีนี้เนี่ย เข้าไปที่ที่สี่ที่ห้าแล้วแล้วก็
อืม
launch project ออกมาเนี่ยปีนี้ก็สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ก็ร่วม สี่ห้า พันล้านแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยก็คงได้เข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะมากลายเป็นแยกเริ่มแยก เริ่มแยกตัวกล่องกันละของบริษัทแล้วก็ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเนี่ย เราก็เป็นผู้บริหารเราก็มีเงินเดือนเราก็มีเงินเก็บบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ก็คงเป็นไปคล้ายๆนักลงทุนทั่วไปนะครับของผมก็คงคงอยู่ในช่วงที่ ถ้าเรามีเหลือเราก็อาจจะเป็นเหมือนสวนกระแสเล็กๆช่วงไหนที่คนไม่ซื้อหุ้นกันเราซื้อหุ้น
อืม อืม
นะครับช่วงไหนคนไม่ซื้อทองกันเราซื้อทองช่วงช่วงนี้ก็เก็บทอง
อืม เป็นคนชอบเดินสวนกระแสแล้วค่ะ
ฮะคือผมผมก็ดูว่าเวลาคนหมู่มากเดินไปตามกันเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนเอ่อมันทำให้ราคามันสูง
<laughs> เออ อืม
นะครับคนอยากได้ของสิ่งเดียวกันเยอะๆ
เออ
นะครับ ก็
เราต้องสวนทาง
ใช่ครับตอนตอนที่หุ้นตกตอนน้ำท่วม
คนไม่กล้าซื้อนะตอนนั้น
ใช่ครับตอนนั้นเราก็ซื้อครับ
อืม
พอเริ่มขึ้นมาเราก็ไม่ได้ซื้อเลยอันนี้พอทองตกก็ได้โอกาสแล้วก็ช้อนทองหน่อย
ค่ะ ตอนตอนแพงๆไม่ซื้อเลย
ก็ซื้อจะเป็นลักษณะที่เอามาซื้อลดหย่อนภาษีนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของหมวดที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมผมจะซื้อเป็นทอง
อ๋อ อ๋อมันมี อาร์ เอ็ม เอฟทอง
อ่าใช่ใช่พวก
ค่ะ
Gold Fund ต่างๆแล้วก็ซื้อลดภาษีด้วยแล้วก็มองเป็นระยะยาวมากๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืมอืม
โอเคเสน่ห์ของทองก็ยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ช่วงระยะกลางตัวนี้มีเงินเหลือเก็บบ้างแล้วก็ซื้อซื้อทองไว้เพราะคิดว่า
อืม
เราอาจจะไม่ได้ซื้อในจุดที่ต่ำที่สุดอยู่แล้วทุกครั้งนะครับ
อืม อืม
นะครับก็
ค่ะ
พอมันพอได้ก็ซื้อละ
ค่ะเดี๋ยวกันไล่ไปทีละอย่างเมื่อกี้พูดถึงหุ้นไปละ
ฮะ
ที่บอกน้ำท่วมคนไม่กะซื้อเราซื้อเลย
ฮะ
จัดเงินลงทุนในหุ้นเยอะไหมคะ
ของผมเยอะสุดจะเป็นที่ดินถ้าเป็นพอร์ตส่วนตัวนะครับ
อืม อืม
ก็ยังเป็น เราถนัดทางนี้เราก็ทำสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดแล้วก็
ค่ะ อืม
มันก็ relative กับตัว business ด้วย
อืม
นะครับ ซื้อที่ดินที่ดินตรงไหนที่ราคาไม่แพงแล้วอยู่ในทำเลที่เราชอบเราก็เลยไปซื้อ
อืม
นะครับ
ต้องทำกันบ้านเยอะไหมคะคนที่คอยหาสแกนหาที่ดิน
ทำเยอะทำเยอะครับอย่างพวกหมวดของ
อืม
เอ็น พี เอ ของแบงก์เอางี้ดีกว่าผม ถ้าเป็นแปลงแปลงที่มีขายอยู่เนี่ยผมผมดูไปแล้วเกือบหมดทุกแปลง
อืม
คือเราก็นั่งดูของเราไปเรื่อยๆเพราะว่าทีนี้มันก็มีเว็บไซต์มีข้อมูลที่ทางแต่ละแบงก์เนี่ยเขาทำไว้ได้ดี
อ่า
อันไหนมันราคามันถูกเป็นพิเศษเราก็
อืม
รีบไปติดต่อซื้อมา
อืมอืม อ๋อใช่เขาจะมีใช่ไหมคะแต่ละแบงก์เป็นเอ็น
แล้วก็ ใช่ใช่
พี เอที่มาประมูลขายอืม
ฮะ ใช่ครับแล้วก็พวกที่ดิน ทำเลดีๆแต่ว่า timing มันยังไม่มาอันนี้เราก็ไปซื้อก่อน
อืม อืม
จะได้เปรียบ
อย่างนี้ก็ต้องเป็นการอ่านอนาคต
ฮะก็ก็วิเคราะห์ไปตามพวก เราก็ทำการบ้านเราก็อ่านพวกหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจ
อ่า
นะครับ กรุงเทพธุรกิจนี่ก็เป็นขวัญใจอยู่แล้วนะครับเราก็อ่านประจำ
อันนี้ต้องอ่านค่ะ <laughs> เออ
ใช่ครับครับแล้วก็ เราก็ดูแนวโน้มของการพัฒนาเมืองแนวโน้มของนโยบายภาครัฐนะครับหรือว่าเป็นพวก megatrend global trend
อืมจะไปตรงไหนบ้างอืม
ใช่ครับ การกระจายความเจริญส่วนภูมิภาคเพราะว่ามีการปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับ
อืม
อันนี้ผมก็เคยเคยให้สัมภาษณ์ไปหลายที่คือว่า โอเคสองปีก่อนเนี่ยเราบอกว่าไปซื้อที่ดินตามหัวเมืองนะโอเค
อืมอืม
ฮะ ซื้อไว้ก็ซื้อตามพวกเส้นบายพาสที่มันเป็น
อืม
junction
ค่ะ
เดี๋ยวพวก retail เขาจะไป
อืม
พวกวัสดุก่อสร้างพวก บริษัทเฟอร์นิเจอร์เพราะเพราะพอเมืองมัน พอคนมีมีมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้น
อืม
เมืองก็ต้องถูกสร้างขึ้นมาทั้งที่อยู่อาศัยทั้งที่ ช้อปปิ้งกินเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ
อืม
พอมาปีก่อนก็มาสัมภาษณ์ ผมบอกจะเพิ่งซื้อนะเพราะมันแพงละ
อืม
ที่ที่ดินตรงหัวเมืองต่างๆให้ไปดูหัวเมืองรอง
ค่ะ
ไปดูหัวเมืองท่า
หัวเมืองรอง
ใช่ครับเช่น ถ้าถ้าเราจะไปภาคเหนือเนี่ยเราก็ต้องเริ่มเริ่มต้องไม่ไปดูไม่ไปจับเชียงใหม่แล้วเพราะว่าทุกคนไปกันหมดมันแพงมาก
อืม อืมอืม
ครับ
ก็ต้องไปลำปางอย่างเงี้ยเหรอ
เชียงเชียงรายตอนนี้ก็ไปไม่ได้ละ
ก็ต้องไปลำปาง
ลำปางยังพอได้ลำพูน
ลำพูน
ลำพูนน่าไป
อืม
เพราะมันอยู่ใกล้เชียงใหม่มากนะครับ
อันนี้คือหัวเมืองรอง
ใช่ครับแล้วก็เมืองท่าเมืองท่าก็คือเมืองการค้าชายแดนแม่ฮ่องสอน
อืม อ่า อืม อืม
ตากอย่างเงี้ยน่าไปนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นอีสานเนี่ยจะไปจับอุดรขอนแก่นตอนนี้ก็ไม่ไหวละนะครับ
อืม
หนองคายเริ่มแพงก็ต้องไป
อืม
บึงกาฬบึงกาฬนี่กำลังซื้อสูงเพราะว่าปลูกยางกันทั้งเมือง
อืม อืม อืม
ยางก็กำลังออกดอกออกผล
อืม
ฮะนครพนม
นี่ต้องอ่านทุกจังหวัดเลยนะคะเนี่ย
ก็บางจุดนะครับบางจุด
ต้อง อืม
ครับแต่แต่เทรนด์มันเป็นไปทางนี้นะครับ
อืมค่ะ
ครับ
อ่ะเรื่องที่ดินเราเข้าใจพอสังเขปว่าพอร์ตส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในอสังหาแล้วก็ที่ดิน
ฮะฮะ ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะ สรุปว่าพอร์ตส่วนใหญ่เนี่ยฟังดูแล้วก็คืออยู่ในอสังหาที่ดินถูกไหมคะเดี๋ยวกันขอวกกลับมาเรื่องหุ้นกับทองนิดนึง
ฮะ
หุ้นนี่เป็นนักลงทุนแบบไหนคะ
คือผมผมไม่ใช่เซียนหุ้นนะครับคือผมเอ่อจะมองเป็นระยะกลางระยะยาวมากกว่านะครับ
อืม อืม
ก็เอ่อจะไปดูพวกเอ่องานเขียนพวกหุ้นคุณค่า value นะครับใช่ใช่ใช่
อืมวี ไอ เป็นแนววี ไอ
ใช่ใช่ก็เอ่อเราเราซื้อ ตามสภาวะตลาดที่เราอาจจะคาดการณ์ว่าไปอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้คาดการณ์เหมือนคนหมู่มากนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ครับ
เมื่อกี้บอกยาวนี่ยาวแค่ไหนคะเวลาลงทุนยาว
เอ่อก็ไม่ค่อยได้ขาย
อืม
นะครับ มีก็ซื้อไว้ซื้อไว้
อ๋อซื้อเก็บ
ใช่ครับซื้อเก็บใช่ครับ
ซื้อเก็บเป็นแนวซื้อเก็บซื้อเก็บ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่า very long term <laughs> ไม่ใช่แค่ long term แล้ว
ฮะเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ราคาเลยทุกวันนี้ไม่เคยรู้ราคาเลยไอ้ไอ้ที่ซื้อไว้อยู่มันเป็นไปเท่าไหร่แต่รู้ว่าโอเคเราซื้อเมื่อ
ค่ะ อืม
เซ็ต Index เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเรา allocate ไปกี่
อืม
เอ่อสมมติว่าตอนที่หุ้นตกปีเอ่อปีน้ำท่วมเนี่ยผมก็ซื้อไว้มีซื้ออสังหา
อืม
ซื้อ retail
อืม
ซื้อแบงค์นะครับ ซื้ออสังหานี่ผมซื้อเยอะหน่อยเพราะช่วงนั้นมันตกเยอะครับแล้วเราเรารู้ว่าอสังหาเนี่ยแป๊บเดียวมันก็กลับมาใช่
อืม อืม เป็นยังไงเออ
ฮะก็มีพลังงาน
ค่ะ
ฮะนิดหน่อยก็
อืม นี่นี่ก็เก็บไม่น้อยนะคะ
อ่า ไม่เยอะครับก็ก็เราไม่ชำนาญเราก็ซื้อประมาณหนึ่งแล้วฮะแล้ว
เห็นไหมนี่ขนาดไม่ชำนาญนะเนี่ย
แล้วผมผมซื้อผมก็ไม่ได้ไปอ่าน research จากใครอะไรมากมายเราก็ศึกษาของเราเอง
อืม อ
นะฮะ
ื
ฮะ
ม
โอเคก็เรา
อ่ะ
เอ่อในส่วนของของหุ้นนะครับ
ค่ะอืม
ถามว่าเอ่อ จะเก็บเพิ่มไหม long term อะไรยังไงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสนใจเพราะว่าราคามันสูง
การฟังดูเป็นเหมือนนักลงทุนสไตล์ว่า ตกแล้วเก็บ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ตกแล้วเก็บ แต่ในเวลาเดียวกันไม่ขาย
ใช่ใช่
อืม
ครับก็นอกจากว่าเราเรามีโปรเจกต์อะไรที่เราต้องการใช้ใช้เงินลงทุนเนี่ยค่อยว่ากัน
ใช้เงิน ค่ะ
ครับ
ส่วนทองก็เหมือนกันในรูปแบบเดียวกันก็คือตกแล้วเก็บ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืมมีลงทุนกองทุนกองทุนอะไรบ้างไหมคะ
ลงทุนนี่เอ่อด้วยความที่เราเราเป็นผู้บริหารเราบริหารภาษีของตัวเองอยู่แล้วอันนี้ซื้อเต็มอยู่แล้วครับทั้ง แอล ทีเอฟ
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ
ค่ะ
ฮะ กองทุน กองทุนก็ถ้าเป็น แอล ที เอฟ ก็เป็นหุ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ครับ แล้วก็เอ่อถ้าเป็น ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็เป็นทองเกือบหมด
แต่แปลกนะการไม่ค่อยเจอคนลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ในทองนะ
ครับ
คือสัมภาษณ์หลายคน
จะเป็นพวกปันผลใช่ไหมครับหรือหรือ
ไม่ค่ะหมายถึงไอ้กองทุน อาร์ เอ็มเอฟ
ฮะฮะ
เนี่ยค่ะปกติคนจะเลือกลงทุนไม่ถ้าหุ้นก็ตราสารหนี้ไปเลยแต่อาร์
อ๋อฮะ
เอ็ม เอฟ ในทองไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
ฮะ
ทำไมถึงเลือกลง อาร์ เอ็ม เอฟ ในทองอะคะ
เอ่อคือ เอ่อเรายังเอ่อมีอายุงานอีกพอสมควรกว่าที่เราจะไปครบเอ่อ
ห้าสิบห้า
อายุการขายใช่ไหมครับห้าสิบห้าเราก็คิดว่าไอ้ณวันขายเนี่ย
อืม
เอ่อยังไงมันก็ก็คงไม่ไม่ขาดทุนแหละยังคงกำไรพอสมควรแล้วแหละนะครับแล้วก็ได้
อืม อืม
save ภาษีด้วย
ค่ะ
ฮะ
แสดงว่าในมุมมองของคุณพีรพงศ์ก็
คือยังไงก็ไม่มีเสีย
ระยะยาวมองว่าทองก็ต้องไปข้างหน้า
ใช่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 
ใช่ไหมคะ
ฮะ มันมันคงเอ่อถามว่าตอนนี้เอ่อ Bottom หรือยังเราก็คิดว่า มันก็ยังผันผวนอยู่แต่ว่าเรา
อืม
เราอย่าไปคิดว่าเราจะซื้อได้ต่ำที่สุดหรอกวันที่ต่ำที่สุดเนี่ยเราอาจจะไม่ว่างหรือเราไม่พร้อมซื้อก็ได้
อืม
วันไหนมี
ค่ะ
ใกล้ๆแล้วก็ซื้อได้ละ
อืมแต่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในหุ้นในทองหรือจะอย่างอื่นก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
keyword ที่คุณพีรพงษ์มองว่าเออมันน่าจะทำให้เป็นเป็นการลงทุนที่
ฮะ
พุ่งเข้าเส้นชัยได้
อ่าผมว่าต้องซื้อซื้อไม่แพงซื้อถูก
คืออะไรคะ อืมอืม
ครับซื้อถูกซื้อก่อน
อืม
แล้วก็ไม่ซื้อไปตามกระแส ครับ
ไม่มีใครอยากซื้อแพงนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะตรงไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ สังเกตได้ว่าพอทุกคนเริ่มคิดตรงกันเมื่อไหร่เนี่ยผมว่ามันแพงละ
อืม อืม ให้สังเกตง่ายๆวิธีสังเกตง่ายๆอืม
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าวันนี้เราไปคุยกันเพื่อนห้าคนสิบคนบอกจะซื้อหุ้นด้วยกันทั้งหมดเลยเออมันเริ่มแพงแล้วนะ
เราถอยดีกว่า
<laughs> ใช่ใช่
อันนี้คือแนวเลยใช่ไหมเป็นสไตล์
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะเอาละค่ะโอ้โหก็วันนี้ได้แง่คิดได้มุมมองได้ทัศนคติในหลายๆเรื่องจากคุณพีรพงศ์นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าถ้ายังไม่ strong เรื่องเรื่อง financing มากๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทำเช่าฮะ
ค่ะ อืมอื
การไปทำเป็นโปรเจกต์เป็นเรื่องเป็นราวมันก็ลำบากหน่อยอ่าโอเคคราวนี้เป็น
ม
investment ที่โอเคถึงมันจะดูว่า หวานไม่หวานเนี่ยมันก็ไม่ไม่ใช่ง่ายนะครับมันก็ขึ้นอยู่ว่าทำแล้วขายได้ไหมนะครับ
ค่ะ อ่า
คือผมผมก็ดูว่าเวลาคนหมู่มากเดินไปตามกันเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนเอ่อมันทำให้ราคามันสูง
อ่า อืม
นะครับคนอยากได้ของสิ่งเดียวกันเยอะๆ
อ่า